สบายดี
สบายดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องTLและน้องLT มื้อนี้อยู่กับสาวขมวน
อยู่กันป่าหน่อไม้ทุกคน
พาสาวขมวนมาหาหน่อไม้อยู่ประเทศไทยพี่น้องเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งป้าหน่อไม้อยู่ประเทศไทยว่าสิได้บ่ ไป
อุปกรณ์คือเอาเนาะ
บุกเฮา ได้มีดคนละอัน
ไม่มีคนละอัน
บุกหาหน่อไม้หาหน่อไม้ไปแกงกินข้าวเที่ยง พอดีเช้าขมวนเพิ่นมาเล่นนำอยู่โคกน้องนาก็เลยพามาหาหน่อไม้อยู่ประเทศไทย เข้าป่าหน่อไม้ประเทศไทยเบิ่งดูมันสิเป็นแนวใดอ่ะ
ได้ยี่บ่อยเนาะ
ป้า หาหน่อไม้กัน ผลงานของเฮา มุดลงก่อนแรกนี่เด้ ได้กินแกงหน่อไม้อยู่ดอกสาวขมวนมื้อนี้ <laughs> ได้และบ่ โอ้ทางพุ่นเขาคนละก่อ สาวขมวนอยู่ก่อพุ่น ได้บ่ ได้แล้วหนอนึง
ในเด้เขาเอา
เขาเอาบ่ได้
เขาก็มุดเข้าในเลย
อันเขาเอาบ่ได้แม่นบ่นี่ ได้บ่
ได้แล้ว เออมียัง
เออ
หยิบน้ำ
ได้หนอนึงแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้ว่าสิได้หน่อไม้ไปแกงลายส่ำใดพี่น้อง
นี่ นี่ได้แล้ว
เอาค่อยหาไปเรื่อยๆ
อ่ะ
<laughs> นี่ผลงานของสาวขมวน
ได้หน่อยนึงเย็บ
ป้ายสาวขมวนกับสาวเมยพาหาหน่อไม้
ไป
อยู่ประเทศไทย
ขอให้ได้จากหมอหนึ่ง ได้จากหมอ
<laughs> ได้แกงอยู่ดอกเฮามื้อนี้ ไปค่อยหาไปเรื่อยๆพี่น้อง
ทุกคน
คอยมุดคอยเบิ่งไป
จะได้หน่อหนึ่งเนาะ แหนงน้อยๆทุกคนเลย
เฮาคอยย่างหาไปเรื่อยๆ
ค่อยๆหาไป
ได้แล้วละถ้วยน้อยนึงนี่ละพี่น้องใส่เห็ดใส่อันผักเอา หาเบิ่งก่อน หาตื้มกัน มุดกันเด้อ มาแล้วเรามาขุดหน่อไม้ เอาหน่อไม้เห็นหน่อแล้วพี่น้องโอ้นะ บ่ได้เอาเสียมมาเสียดาย ลืมจับเสียมมา
เอามีดเขี่ยเอาเนาะ
ฝนมันตก หน่อไม้กำลังออก
มันโผล่จากดินเลยอ่ะ นี่ได้อยู่ได้ล่ะโอ่้
นี หน่อไม้งามๆเลย
เอ๊
ปะ
นี่มีแหนงหนึ่งได้ล่ะ
หนึ่งน้อยนี่บ่
เนี่ยอยู่เทิงน่ะ อยู่เทิง
โอ้
เห็นแหนงหนึ่ง แหนงใหญ่เติบเลย นี่ไป
ได้แกงหน่อไม้ไทยอยู่ดอกเฮามื้อนี้
พอได้แกงอยู่แล้วมัน
หน่อไม้ไทย
หาหน่อไม้ไทยเนาะ เกือบบ่ทันหมู่ทุกคน <laughs> มาสาปะ
ปะเดี๋ยวเราก็ย่างหาไปเรื่อยๆ
หาไปเรื่อยๆเฮากัน โอ้
มุดไปกัน
มุดลงหลุมนะทุกคน เขาแล้ว จงแต่แหนงให้พวกเฮาทุกคนเลย หน่อแล้วเขาเอามืดเนาะ
บ่ทันเขาดอก
บ่ทันเขาแล้ว เลยพาเดี๋ยวไปหาหน่ออยู่ข้างหลุมพุ่นน่ะ
ได้เก่งแล้วล่ะ เดี๋ยวหาตื้มสักจังหน่อย
หาตื้มอีกจังหน่อย ผู้นั้นหน่อขาวหน่อนี้เขาเอามาเลยทุกคน
เขามาก้อนเขาก็เอาแต่หน่อมันดิ
เออ <laughs> จงแต่แหนงจงแต่แนวสูงๆให้
จงแต่มันอะไรมันเอาอย่างยากให้
จงแต่แนวที่เฮาใช้ไม่ขอไม่ขอเฮาปัดสั่นทุกคน พอได้แกงอยู่เดี๋ยวหาตื่มจังหน่อยทุกคนเลย คุณแหนงแหนงนะโว้นเนาะ เห็นแหนงแล้วทุกคนนะทั้งเทิง ไปหาหน่อไม้ก่อนบัดนี้
หาหน่อไม้ไปแกงเที่ยงพี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้กระสะ มันหอมนี่หน่อไม้นี่พี่น้องแกง แต่ว่าเราก็ที่ต้มโดนแน่ อือหือหลายหน่อเลยพี่น้อง นี่หน่อไม้ของเรา นี่ เป็นหน่อใหญ่ๆพี่น้อง อ๋อนั่นอยู่ทางใน
ห่านไว้ยังไปนู่น ไป
เพิ่นเลี้ยงงัว เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่หน้าปัง ชึบชึบ
หาเด็ดยอดนั่นเด้ไปซุปเสาซุปหรอบ่
ยอดอันนั้นมาจ้า
แม่น
ยังจะมัน แก่ไหมจ้ะฝนบ่ตกใส่
ป้าเฮ็ดกินบ่ได้เฮ็ดจักเที่ย
<laughs>
มันเป็นจังไดซั่นดอก
ผู้เพิ่นกินเพิ่นก็กินอยู่ได้จ้ะอยู่พี่กะ
กินแล้วมีแต่ลวกเลยนี่บ่ได้ซุปจักเที่ย
จ้า เอาไปลวก
ลวกกับป่นกับแจ่วลวกกับตำบักหุ่งกันแหละ โอ้ยฮ้อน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 
จักโตจังงัว
อ่า
ห้าโต
โอ้ยผู้ใดหาได้ก็ตาดีอันนี้บ่เห็นดอก
หน่อไม้ของเรา <laughs> ผู้ใดหาได้ก็ตาดีแล้วติ
บ่เห็นดอกหน่อไม้เดี๋ยวหา เจ้ามาได้ผู้คนคือตาดีแท้ผู้ไปก่อนก็ไปผู้นำหลังยังได้อีกอยู่เอา
<laughs> เลี้ยงงัว
แต่ว่าภูมินี่อย่าเข้าไปเด้อนี่
จ้า
ภูมิใหม่เขาเจ้าพาดไว้มันมีตอ
โอ้มีต่อ
เมื่อวานนี่มันตอดงัวอยู่งัวกินใบมัน
จ้า
อย่าไปซอกคันซอกก็ค่อยๆไปเบิ่งดีๆ
จ้า หน้าปัง รอบที่แล้วนี่พาพี่น้องมาหานอ เพิ่นยังปลูกข้าวเขียวอยู่มารอบนี้ เกี่ยวแล้วข้าวเดียว ได้ปะ แล้วเอาพอได้นอนนะ
ฮะ
ก็เลยถอยออกมา
อึ๊บนี่
ตัดได้เยอะมันสีดึงออกมาหน่อยได้ป่ะนี่
โอ้หน่อมันหน่อนั้นอีก
หืม
หน่อนั้นก็มี
ทางคุณบ่
นี่นี่ นี่นะ
อืม
นี่ นี่ไหนคือกัน
เอาบ่เบิดซะนะ โอ้ยต้องปิ้นเอาเมื่อกี้นี่ โอ้ฮันนี่ เอาวาอยู่เมื่อกี้นี่เห็นอยู่เด้ นี่มาเอานอนนึกสองนออยู่นี่ เอานอนนึงคือไปใส่
มีแต่อัน หอยน้ำเกาะ มีมือก็บาด น้ำก็เกาะอึ๊บ เอาทุกคนเอาหน้านี้ให้ได้กันนะคะ
ต้องเอาเสียมเนี่ย
บ่ได้แม่นแหละ ตัวนี้มันกันไว้เลย อันนี้มันกันไว้
ตัดได้มันเอาออกบ่ได้แม่น
กันไว้ มืออีสัน
ออกบ่ได้ก็บ่เอาละ เอายากก็ได้
บ่ได้ เมื่อกี้แนมเบิ่งว่านึกบ่เห็นอันนี้สิหรอก อันนี้เลย ตัวนี้มันอยู่ในคนทุกคนเขาบ่เอาหรอก อยู่ในเขา แต่น้องงามๆน้องคักทั้งนั้นเลยแต่ว่า เอาออกบ่ได้ทุกคน ถ้าเบิ่งหน่อเดียวนี่สิออกได้บ่
โอ้มือนี่
หมุนมาเลยมือสิ <laughs> มือบาดหมดเลย อ้าวมีสองหน่อเนาะ
สองเนาะ
สองหน่ออีหลีเลย
สามเนาะ
โอ้สามหน่อ อ๋อ
เราต้องเอาเสียมมาขุดมันจึงได้ คันเฮาหาหน่อไม้ยามนี้นะ ดูนะ
ตั้งสามหน่อพุ่นน่ะ
เสียมบ่พากันเอา
เดี๋ยว
ทางในสามหน่อพี่น้องแต่ว่าสิเอาหน่อใดบัดนี้
มีแต่หน่อใหญ่ๆเนาะ
หาวิธีกันเด้อ อ่ะ มีทางกัน
แต่น้อยเนาะ หน่อข้างหน้าน่าจะปาดได้อยู่แต่หน่อข้างในเนาะ
ได้อยู่แล้ว
น่าจะได้อยู่เนาะข้างหน้า เอาน้ำออกก่อน สุ่มนี่ถือว่า มีหลายอยู่เด้
มีหลายคณะเขาเจ้าเอาเลยทางใต้บ่มันมีแต่หน่อใหญ่ๆ เขาเอาไป ห้อยเขาเอาไม่ไหม้นี่เด้
บางคนเขาก็เอาแบบคือเฮานี่แหละบ่ได้เอาหยังมา <laughs> เขาก็เลยบ่ได้เขี่ยหาอันนี้เฮาเขี่ยหาทุกคนแต่ว่าบ่ได้มีหยังเลยก็เลยเอามีดเนี่ยทุกคนปาดมัน คันเอาเสียมมานี่เฮาได้ทางในเลยนี่
เอาเสียมมานี่ขุดเจาะ
ขุดแห้งคักเลยนี่
บ่เจ็บมือพร้อม เอาเสียมซับเอา น้อง
โอ้ได้แล้ว
หน่องามๆ ฝนมันตกไหม หน่อไม้กำลังสิออก จังไดก็บ่อึดหน่อกินดอกอยู่โคงนางนาวก็ปลูกไว้หลายอยู่
โอ้ ล่ะ หนอนนี้ยาวอยู่ได้นี่ สูงอยู่นะไม้ตัวนี้ อึ๊บ
ออกบ่ได้เด้บัดนี้
จะได้บัดนี้
ได้ทำเลยก็เอา นี่
อึบ ลุ้นทางนี้
ลุ้นเด้อ งัดเบิ่งเด้อ
เนาะ ปาดเลยบัดนี้กะเสลียงเลย นี่
ได้แล้วบัดนี้
ได้แล้ว โอ้
อึบ อึบ อึบ
อึบ <laughs> หนามมันหลายโพดดึงออกยากทุกคน นี
โอ้
่
ย นี่เด้
โอ้
อย่าทิ่มเด้อเปลือกมันคือกัน แกงใส่น้ำกันโลด <laughs> บ่ต้องทิ่ม ดูนะ
โอ้ได้ทั้งสอง
งามบ่พี่น้อง
นี่อีกหน่อหนึ่งเนาะ พอได้อยู่นี่
ได้แกงแล้ว แล้วเฮาสิเมือแล้วบัดนี้
ได้ส่ำนี้แล้วก็เมือเลยเนาะ <laughs>
นี่ ปะ
ปะ กลับบ้านนี่
พุ้นน่ะหน่อเฮาพี่น้อง
พุ้นน่ะ ได้ตั้งสาม
ทางนี้อีก
ทางพุ้นอีก
ย่าไปแกงนะ ไปเมือบัดนี้เฮา เอาแกงหนึ่ง
ปะ กลับบัดนี้คนนะ ไป ได้บักหลาย
มากินแกงหน่อไม้ เมือปอกต้มแกงหน่อไม้บัดนี้เฮา
ไป
ไปย่าง รถเฮา เฮามาฮอดโคกหนองนาแล้ว เดี๋ยวเบิ่งผลงานของเฮา เทเบิ่งสิได้หลายส่ำใด ขะใหญ่ ขะใหญ่ให้นำว่าซั่น เอาที่อยู่ใส่ว่า เอาที่อยู่ใส่มา เอาที่ จอบอยู่ใส่ว่า เอาที่เอ้ย ที่ มาพี้แล้ว เล่นอยู่ไหนมัน สวัสดีครับผมก่อน เฮลโล สวัสดีครับผมมัน ครับผม เดี๋ยวเฮามาเทเบิ่งหน่อไม้เฮา ได้หลายส่ำใด ผลงานของเฮา
มันเล่นน้ำอยู่บ่ล่ะ เล่นดูดไว้ ยันบ่โอนลง
เด้ เอาอันฝามันปิดไว้
ไหน ได้หลายอยู่บ่
เออ เอาน้ำ เปิดน้ำมันซีดๆ ออก
นี่ใครยังเล่นกับอูดไว้ เออ ได้หลายอยู่บ่
ดำ
ไหนเบิ่งดู โอ้
ผลงาน สาวบริคำไซกับคำม่วน
สาวลาวพากันไปหาหน่อไม้คักใช่ปะ
หาหน่อไม้ หาหน่อไม้แกงใส่ผู้บ่าวไทยกินพุ้นนะคุณเนี่ย
โอ้ ได้กินคักๆ มื้อนี้ โอ้ ได้การ ได้การ มันบรรยากาศมันเป็นแต่ไปหาเนาะ บรรยากาศ
แม่น
มันร่มรื่น
พอดี มันแดดออกแล้วก็เลยพากันเต้า
เออ เอาพากินมาดิ
เอา
ข้าวแลงมื้อนี้ เอาไป ข้าวแลง
ເອົາມາເບິ່ງຜົນງານຂອງເຮົາ หาหน่อไม้นะ โอ้ พอดีแกง พอดีได้แกงนึงนี่นะพี่น้อง หน่อมันก็ได้อยู่ บ่ทันคนเด้นี่ คันทันคนสิได้หลายกว่านี้อยู่ ไปสายโพด
โอ้ บ่ไปก่อนวะ
แม่น เฮาไปก่อน เราได้แต่หน่อใหญ่ๆ มาเนาะ
เขาไปแต่ 5 โมง เออ เขาไปแต่ 6 โมง
มื้อหนึ่งสามรอบสี่รอบพุ้นวะ คนเข้าหาหน่อไม้ เดี๋ยวมาปอกหน่อไม้ซะก่อน
ปอกหน่อไม้
ฝีมืออยู่ แม่นเฮาไปแต่เช้าเนาะ
เฮาจะได้
หลายๆ เลยล่ะ ต้มกับแจ่วกับจีบเนาะพี่น้อง หน่อมันน่ะ แซ่บคือกันเด้ อันนี้เล่นอยู่เทิงเฮือนพุ้น ไปหาหน่อไม้ให้นำว่าซั่น หน่อไม้ของเฮาปอกมาได้หลายเติบอยู่พี่น้อง ได้แกงบักใหญ่เนี่ย สวัสดีครับผมก่อน ครับผมหล่อกันแล้ว เอ๊ะ เล่นหน่อไม้นะครับผมแล้ว ครับผม โอ้ ครับผม แล้วบ่เป็นหมู่บ่ เล่นผู้เดียวบ่
หยุด
อีหยังเอิ้นว่าหยุด
หยุด
หยุดบ่
อะไร
เพิ่นยังบ่เห็นได้หั่นน่ะ เขาเอาน้ำใส่น่ะ
อะไร
มื้อนี้พาสาวคำม่วนใช้ชีวิตอยู่ในไทยหาหน่อไม้
ม่วนดีเลย
หาหน่อไม้มื้อหนึ่ง อยู่ป่าหน่อไม้ใช้ชีวิตของแท้ พาไปมุดหน่อไม้เลย น้องปิ่นน่ะชินแล้วอยู่พี้ บางเทื่อก็ไปผู้เดียว หาผู้เดียว มื้อนี้พาสาวคำม่วนไปเป็นหมู่
นี่ นี่
นี่ปอกมาได้หลายเติบ เดี๋ยวเฮาก็สิแกงหน่อไม้ เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปแกงหน่อไม้พี่น้อง เดี๋ยวน้องปิ่นต้มซะก่อน ขาใหญ่ ขาใหญ่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอ้า เฮ็ดหยังวะนี่
ปังปังปัง
ปังปัง โอ้ ปืนบ่นั่น ลูกกระสุนบ่ ทำความเคารพ เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไร
ปังปังปัง
โอ้โห ปังปังปัง โอ้ พากับลุงใจเอะละ